บักลามาตะบ้านไหน ฮะ ยังโลน โอ้ผู้เบายังโลนบอกบักลาซื้อไว้ยัง น้องกอง บักกอง
เอาไปถามชื่อบักเอิญน้องเพิ่นคือว่าบักจังซั่น
บักกองบักควาย
เอาจะไปว่าเพิ่น
มึงจะไงเอาข่าวสารมาฝากเย้ยเล็กสอบมานี่
เอากับบักชิ้นที่อาชีพเก่า
อาชีพยัง
เอาตะกี้ก็เห็นงานอยู่ทาเรียข้องเตยบ่
ป้าโต มึงคิดว่าเอาไม่เย่เรามึงคิดว่ากูสิแบกซะบ่
เนาะผู้ใดแบกกับผู้นั้นละโง่มา สอบแม่ไปเนี่ยจะผู้ใดสิแบกก็แม่ผู้ใดแบกกันมันโง่ตายซ้ำซะ
กูโง่ไปนี่
ฮะ
กูโง่ไป
แบกก็ย่ำแบกก็บ่เห็น
สีกับว่าได้สีถ้ามึงใจมึงก็บ่เอาขอสารมาเลย
อย่าไปท่าเด้อ
บ่ได้ย่านได้ภาษาคน
ลงตีสองผู้เด้อมื้อ